กลับเข้าสู่ช่วงเจาะประเด็นค่ะ จากการรายงานตัวเลขการส่งออกของกระทรวงพาณิชย์นะคะ เดือนพฤศจิกายนก็ติดลบไป เจ็ดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ช่วง สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมาก็ถือว่าติดลบไป ห้าจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้ว ทั้งปีนี้จะเป็นอย่างไรรวมไปถึงการคาดการณ์ของการส่งออกในปีหน้านะคะ จะเป็นทิศทางไงกันบ้าง เราจะไปพูดคุยกับคุณนพพร เทพสิทธา ประธานสภาผู้ส่งออกสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตัวเลขการส่งออกประจำเดือนพฤศจิกายนที่ออกมานะคะ ถือว่าเป็นตัวเลขที่เหนือความคาดหมายไหมคะ
ครับก็เป็นตัวเลขที่รู้สึกผิดคาดหมายมาก ก็ไม่คิดว่าจะติดลบมาถึงได้ขนาดนี้ครับ
ค่ะ มองว่ามีปัจจัยอะไรที่กดดันให้ภาพของตัวเลขออกมานี้หดตัวมากกว่าที่คาดการณ์คะ
ทางสภาผู้ส่งออกเองก็เป็นห่วงอยู่เรื่องปัจจัยเสี่ยงในไตรมาสสี่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะมี <coughs> จะมีผลมาจากเรื่องของเศรษฐกิจจีนกับการที่ค่าเงินหยวนของจีนลดต่ำลงในช่วงไตรมาสสามนะครับ แล้วมันก็ส่งผลมาในตลาด emerging market ที่ตลาดประเทศที่กำลังพัฒนาแล้วทำให้เรื่องค่าเงินก็อ่อนค่าลง แล้วก็ ปัญหาทางด้าน ความไม่มั่นใจทางด้านเศรษฐกิจ ก็เกิดจากจีนส่วนหนึ่งนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ ในไตรมาสสี่ก็เป็นไตรมาสที่ยอดการค้าการส่งออกมันก็จะลดต่ำลงอยู่แล้ว แต่ประเด็นตัวหลักอีกตัวที่เราคาดไม่ถึงก็คือเรื่องของน้ำมัน น้ำมันดิบที่เราคิดว่าน่าจะอยู่ตัวแล้วไม่น่าจะลงต่ำแบบนี้ กลับลงต่ำลงไปอีก แล้วก็ทำให้ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆก็ ลงไปด้วย อันนี้ก็เป็นปัจจัย ที่ทำให้ เศรษฐกิจในไตรมาสสี่ไม่ดี แล้วก็สุดท้ายก็กอบกับมีเรื่องของปารีสแอทแทก ทำให้เกิดความไม่มั่นใจในด้านของเศรษฐกิจต่างๆเนี่ย ผมว่า มันเป็นปัจจัยที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดหมาย แล้วมันก็เลยกดดันทำให้เศรษฐกิจในช่วงไตรมาสสี่ไม่ไม่ดีก็จะ พูดง่ายๆว่าก็เลย การลงทุนหรือการ การค้าการลงทุนการใช้จ่ายต่างๆก็เลยชะลอตัวครับ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ไตรมาสสี่ การส่งออกหรือการค้าของโลกเศรษฐกิจโลก ต่ำไปกว่าที่เราคาดไว้ครับ
ค่ะ ตัวเลขการส่งออก สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมาก็ถือว่าติดลบไป ห้าจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะตรงนี้เองทางสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือประเทศไทยนั้น
ครับ
มีการปรับเป้าการส่งออกปีนี้ลงไหมคะ
คือเดิมที่เราคาดไว้ว่าอย่างดีสุดก็น่าจะลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้ามีปัจจัยเสี่ยงเพิ่มขึ้นมันก็น่าจะลบมากกว่า
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ ดูจากตัวเลข สิบเอ็ด เดือนมาลบ ห้าจุดห้า แล้วเนี่ยนะครับ ก็คิดว่าในเดือน สิบสอง หรือเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายเนี่ย ก็น่าจะอยู่ในราวๆติดลบ ห้า เป็นอย่างน้อยนะครับ สุดท้ายก็คงทำให้ตัวเลขทั้งปีก็อยู่ในช่วงลบ ห้า ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เป็นการคาดการณ์ว่ามีการที่จะปรับเป้ามากกว่าที่ได้ประเมินไว้นะคะ
ครับ
ตรงนี้เองค่ะมองว่า
ก็เป็นตัวเลขที่ต่ำสุดในรอบ หก ปีนะครับ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เชื่อว่าเป็นตัวเลขที่น่าจะต่ำที่สุดแล้วใน ถึงถึงก้นแล้วน่าจะปีหน้าน่าจะดีขึ้นครับ
ค่ะ ถ้ามองว่าในปีหน้านั้นจะดีขึ้นมองว่าปัจจัยอะไรที่จะมาช่วยหนุนภาพรวมของการส่งออกในปีหน้าบ้างคะ
ปัจจัยที่มองหลักสองตัวเลยนะครับเพราะตัวแรกก็คือดูจากที่ทาง ไอ เอ็ม เอฟ หรือทางสถาบันการเงินของโลกก็มาคาดการณ์ว่า จากการที่เศรษฐกิจในปีนี้ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการปรับตัวลดลงในเรียกเรียกว่าเข้าสู่ภาวะ New Normal ประเทศต่างๆก็มีการปรับตัวกันมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นก็มองว่าเศรษฐกิจในปีหน้าก็น่าจะดีขึ้นโดยเฉพาะประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นประเทศที่เศรษฐกิจชั้นนำของโลกน่าจะเป็นผู้นำในเรื่องของเศรษฐกิจจะกลับมาดีขึ้นแล้วก็ จะทำให้เศรษฐกิจ ทั่วโลกค่อยๆดีขึ้นด้วย นะครับอันนั้นก็มองว่าเป็นปัจจัยอันแรกที่คิดว่าเศรษฐกิจโลกน่าจะดีขึ้นก็จะทำให้การค้าการส่งออกของเราดีขึ้นส่วนอันที่สองก็น่าจะเป็นปัจจัยภายในของเราเองก็คือว่าปีปีนี้เป็นปีที่น่าจะต่ำสุดและปีหน้าก็น่าจะดีกว่าปีนี้แล้วก็นโยบายของรัฐบาลต่างๆที่ร่วมกันทั้งภาครัฐภาคเอกชนก็น่าจะมีส่วนที่จะทำให้การส่งออกของเราขยายตัวได้มากขึ้นครับเป็นทั้งปัจจัยภายนอกแล้วก็ปัจจัยภายในครับ
ค่ะ มองว่าโอกาสที่ขยายตัวนี้กลับมาพลิกเป็นบวกได้ไหมคะในปี ห้าเก้า
ครับที่เราทางสภาผู้ส่งออกเราคาดไว้นะครับว่าน่าจะมีโอกาส บวกสอง น่าจะการส่งออกในปีหน้าน่าจะมีการ โตขึ้นมาได้บวกสองแต่แบงก์ชาติเองก็ออกมาประกาศแล้วว่า คาดการณ์ว่าการส่งออกปีหน้าจะไม่โตศูนย์นะครับซึ่งจริงๆแล้วศูนย์กับสองมันก็อยู่ ในในภาวะที่เรามองว่าสองนั้นคือมองในแง่บวกหน่อยว่าน่าจะมีโอกาสแต่มันก็ยังมีปัจจัยเสี่ยงอีกหลายตัวเพราะว่าในเรื่องของเศรษฐกิจที่ที่พูดถึงว่าเศรษฐกิจโลกประเทศต่างๆจะต้องมีการปรับตัวอย่าง จีนเองก็มีจะต้องมีการปรับตัวภายในญี่ปุ่นเองก็อาจจะต้องมีการออกมาตรการผ่อนคลายระยะสองหรือ คิว อี ระยะสองยุโรปเองก็อาจจะต้องมีการทำ คิว อี ระยะสองซึ่งก็จะต้องมีการกระตุ้นเศรษฐกิจกันขนาดใหญ่ซึ่งมันก็ยังเป็นภาวะปัจจัยเสี่ยงว่าเขาจะทำได้จริงหรือเปล่าหรือในเรื่องของค่าเงินซึ่งอาจจะผันผวนจากการที่เฟดขึ้นราคา ขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปก็จะทำให้เงินในในตลาดโลกอาจจะหดตัวลงจากประเทศที่กำลังพัฒนาแล้วกลับไปสู่อเมริกาแล้วก็ค่าเงินอาจจะผันผวน เรื่องความตึงเครียดทางการเมืองก็ดีหรือภัยธรรมชาติก็ดีก็ยังคิดว่ายังมีอยู่ มันก็อาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่อาจจะทำให้ไม่ถึงโต สองเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นแค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น แต่ที่ ที่มองอยู่ก็คือโตเต็มที่ถ้าไม่ได้ผลักดันอะไร จริงจังหรือว่าไม่ ชัดเจนนักก็อาจจะอยู่โตเต็มที่สองแต่ตอนนี้ทางภาครัฐบาลเองที่เรามีการประชุมกันภาครัฐกับภาคเอกชนในคณะกรรมการพัฒนาการค้าระหว่างประเทศเมื่อวันที่สี่ธันวาคม ทาง เราก็ออกมาประกาศเป้าหมายว่าปีหน้าจะผลักดันให้บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ได้เพราะมองว่า ถ้าทำแผนยุทธศาสตร์เจ็ดข้อทั้งภาครัฐและภาคเอกชนร่วมมือกันที่เราเรียกว่าประชารัฐก็ มีโอกาสที่เราจะทำได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือว่าปีหน้า ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนตั้งเป้าหมายว่าจะทำให้ถึงให้ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ที่สภาผู้ส่งออกคาดการไว้ว่าถ้าไม่ กลไกการขับเคลื่อนตามแผนไม่เป็นไปตามที่คาดไว้อย่างดีที่สุดก็น่าจะได้บวกสองครับ
ค่ะ ปิดท้ายกันนะคะว่าถ้าแต่ละประเทศนั้นมีการปรับตัวแล้ว แล้วก็มีภาครัฐนั้นมาช่วยส่งเสริมทางด้านของการส่งออก ตรงนี้เองไทยควรที่จะมีการปรับตัวยังไงเพิ่มขึ้นบ้างไหมคะ
คือตอนนี้ผมว่านโยบายหลักๆคือมันจะต้องทำทั้งสองอย่างขนานกันไปคือระยะสั้นระยะยาวระยะยาวก็คือการปรับโครงสร้างตามยุทธศาสตร์ต่างๆแต่ระยะสั้นนี่คงจะต้องมีเรื่องของการตลาดเชิงรุก ที่ทางกระทรวงพาณิชย์ก็พยายามเข้าไปตามหัวเมืองต่างๆที่มีการเจริญเติบโตสูงหรือมีพลเมืองหนาแน่น จะต้องมีการเข้าไปทำนำเสนอสินค้าเข้าไปในในประเทศหรือในหัวเมืองต่างๆและในขณะเดียวกันทางรัฐบาลที่อาจจะต้องนำโดยท่านรองนายกสมคิดหรือท่านนายกเอง อาจจะต้องไปทำรถโชว์ไปสร้างความสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆเหมือนอย่างที่เราทำกับญี่ปุ่น ซึ่งไม่พอเพราะเราที่ญี่ปุ่นเป็นตลาดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเองแต่ยังมีตลาดจีน สิบเปอร์เซ็นต์ อเมริกาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อี ยู อีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใน ซี แอล เอ็ม วี เราเองอีก สิบเปอร์เซ็นต์ พวกนี้ เราคงจะต้องใช้ การผลักดันขับเคลื่อนจากทางภาครัฐและภาคเอกชนโดยรัฐบาลจะต้องเป็นผู้นำเข้าไปทำรถโชว์เข้าไปคุยกันเข้าไปในตลาดอย่างใกล้ชิดผมเชื่อว่าจะช่วยผลักดันมันก็จะได้มีการทั้งการส่งออกทั้งแบบ จี ทู จี ด้วยและในขณะเดียวกันรัฐบาลก็จะต้อง นำเอกชนเข้าไปนะครับผมว่าการตลาดเชิงรุกคงจะเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของภาพพจน์ของประเทศเรา นะครับเพราะภาพพจน์ของประเทศเราในช่วงนี้เราก็เสียหายมาจากปัญหาเรื่องของ ไอ ซี เอ โอ ปัญหาของ ไอ ยู ยู ในปัญหาของเรื่อง เท สาม เรื่องการประมงการใช้แรงงานที่ไม่ถูกต้องนะเราคงจะต้องเอาสิ่งดีๆที่เรามีอยู่นะครับก็ต้องรัฐบาลเองก็จะต้องทำประชาสัมพันธ์เชิงรุกที่จะต้อง ปรับภาพพจน์ของประเทศเราเพื่อให้ต่างชาติเขาเห็นและเข้าใจมากขึ้นเพราะมันก็จะได้เป็นการ
ค่ะ
ช่วยกันนะครับ ผมว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำได้อย่างรวดเร็วและสุดท้ายที่รัฐบาลทำอยู่ก็คือ ease of doing business การปรับกระบวนการทางด้านการอำนวยความสะดวกการการค้าการทำธุรกิจให้มันคล่องตัวขึ้นให้เพิ่มเวลาให้ลดเวลาลดค่าใช้จ่ายต่างๆลงก็จะทำให้เรา ปรับขีดความสามารถในการแข่งขันของเราให้เข้มแข็งขึ้นได้อย่างไม่ไม่ยากนักถ้า
อ๋อค่ะ
ทางภาครัฐและภาคเอกชนจะร่วมมือกันนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณนพพรมากนะคะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นทางด้านของภาคเอกชนนะคะ
สวัสดีครับ
ที่ก็ประเมินว่าปีหน้านั้นการส่งออกนั้นมีโอกาสที่จะพลิกกลับมาเป็นบวกได้นะคะ แต่ก็ต้องมองปัจจัยเสี่ยงรอบด้านที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าด้วยเช่นกัน ปิดท้ายกันค่ะสำหรับทางตลาดหลักทรัพย์นะคะ ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ Money Channel ค่ะ ขอเชิญคุณผู้ชมนะคะ ร่วมรับพรปีใหม่ในช่วงวันที่ สิบสามถึงยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ค่ะ ที่ศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันจังหวัดเชียงราย ก็สอบถามเพิ่มเติมนะคะ ได้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด สาม หนึ่ง แปด ห้า หก และ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด สาม สาม ศูนย์ สอง สอง ค่ะ นี่คือหมดของรายการข่าวร้อนก่อนเทรดรายการทำให้คุณไม่ตกกระแสการลงทุนนะคะ วันนี้ดิฉันสารวณีพรหมเสนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ